ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศยามค่ำคืนของคอกงัวชาปัญญาฟาร์มนะครับก็สืบเนื่องมาจากวันนี้เราเลิกงานมาถึงบ้านค่ำหน่อยนะครับมาฮอดบ้าน 18 นาฬิกานะครับกว่าสิเปลี่ยนชุดลงไปตัดหญ้าให้งัวได้ไปฮอดแปลงหญ้าก็ 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับตัดหญ้าเสร็จกลับมาก็มืดก็ค่ำแล้วครับพี่น้องครับแต่กะได้ไต่ไฟถ่ายคลิปพอได้มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับครับชาปัญญาฟาร์มนะครับเฮาก็เลี้ยงงัวด้วย หญ้าเป็นหลักนะครับ ก็พยายามที่จะบริหารจัดการแปลงหญ้าให้ได้นะครับในการที่จะเลี้ยงวัวด้วยหญ้าให้ได้ทั้ง 100% นะครับเพื่อบริหาร จัดการลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับการเลี้ยงวัวให้อ้วนด้วยหญ้านะครับมันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะครับ ใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งแรงนะครับแต่ต้นทุนเราต่ำเนาะครับแต่วัวมันก็จะไม่ได้อ้วนฉูอ้วนไวเหมือนกับที่จะต้องได้เสริมอาหารข้นหรืออาหารเม็ดนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะทำไม่ได้นะครับการเลี้ยงวัวให้อ้วนด้วยหญ้า ใน วิถีของชาปัญญาฟาร์มนะครับเราก็ จำหลักง่ายๆนะครับ 4D นะครับ 1 พันธุ์ดีครับ2หญ้าดี3ดูแลบำรุงรักษาดีนะครับและ4นอนหลับพักผ่อนดีนะครับดีในข้อที่1พันธุ์ดีนะครับวัว ทุกสายพันธุ์มันดีหมดนะครับแต่พันธุ์ดีในที่นี้คือพันธุกรรมลักษณะเฉพาะของวัวนะครับแต่ละตัวที่มันดีนะครับ แม่งัว กะสิส่งพันธุกรรมมาหาลูกงัวพ่องัวกะสิส่งพันธุกรรมมาหาลูกงัวนะครับลักษณะอุปนิสัยเฉพาะของวัวนะครับ ที่มันดีนะครับวัวตัวนั้นกินเก่งนะครับกินไม่เลือกนะครับกินน้อยๆกินไม่เยอะแต่ก็ย่อยเก่งปรับเปลี่ยนหญ้าไปเป็นพลังงานไปเป็นไขมันไปเป็นกล้ามเนื้อได้ดีนั่นคือวัวที่ดีนะครับควร คัดเลือก วัวเหล่านี้ไว้ ในคอกในฟาร์มเป็นแม่พันธุ์ต่อไปในอนาคตนั่นแหละครับพี่น้องครับมันก็ถือว่าเป็นวัวพันธุ์ดีเป็นวัวแนวดีเป็นวัวลักษณะที่ดีนะครับข้อที่2ครับหญ้าดีนะครับหญ้าดีในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าหญ้าที่มีโปรตีนสูงหรอกครับพี่น้องครับหญ้าในที่นี้หญ้าดีก็คือหญ้าที่เพียงพอต่อวัวนะครับ วัวมีความต้องการหญ้า 10% ของน้ำหนักตัวนะครับแต่แท้ที่จริงแล้ววัวก็อาจไม่ได้กินถึง 10% ของน้ำหนักตัวหรอกครับก็อาจจะกินแค่ประมาณ 5-7% นะครับจากประสบการณ์การเลี้ยงของชาปัญญาฟาร์มนะครับก็จะกินอยู่ประมาณนั้นนะครับแต่ หญ้าที่ให้วัวกินต้องมีปริมาณที่เพียงพอทั้งวันนะครับ ถ้าเราเลี้ยงให้กินเช้ากับเย็นก็จำเป็นต้อง มีปริมาณที่เพียงพอต่อวัวนะครับ เพียงพอต่อวัวไม่ใช่ว่า เพียงพอแค่เพราะว่าเราคิดว่ามันพอต่อวัวนะครับ เพียงพอต่อวัวดูยังไงว่าวัวมันกินแล้วมันอิ่มมันเพียงพอนะครับ กินแล้วมันอิ่มแล้วมันเหลือ นั่นแหละครับพี่น้องครับคือมันกินแล้วมันพอมันอิ่มมันนะครับแล้วพอมันขย้อนแล้วก็เคี้ยวเอื้อง ไปสู่กระเพาะแล้วก็ย่อย แล้วก็ถ่ายมูลออกมามันหิวใหม่มันค่อยจะไปกินใหม่นะครับ ให้มันมีหญ้าที่เพียงพอต่อวัวนะครับ นั่นคือหญ้าดีนะครับ แต่ถ้ามีหญ้าที่โปรตีนสูงนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อวัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ 3ครับดูแลบำรุงดีนะครับ ดูแลบำรุงดีในที่นี้ก็นี่ครับพี่น้องครับใส่ใจดูแลบำรุงสุขภาพของวัวนะครับ ถ่ายพยาธินะครับ ฉีดวัคซีนตามฤดูกาลนะครับ ดูแลสุขภาพของวัวในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ร้อนจัดหนาวจัดฝนตกชุกนะครับ ต้องดูแลบำรุง รักษาวัวให้ดีนะครับ ดีสุดท้ายครับนอนหลับพักผ่อนดีนะครับ วัวถึงแม้ว่าจะเป็นพันธุ์ดี มีลักษณะที่กินดีกินเก่งนะครับ มีหญ้าที่กินในปริมาณที่เพียงพอนะครับ ถ่ายพยาธิฉีดวัคซีนครบตามรอบในแต่ละปีนะครับ แต่ดีในข้อสุดท้ายนอนหลับพักผ่อนดี ถ้าไม่ได้นอนหลับพักผ่อนดีนะครับ วัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ยากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับชาปัญญาฟาร์มเราก็ ทำ ครบทั้ง4ข้อนั่นแหละครับพี่น้องครับ พันธุ์ดีก็ วัวเราก็ พันธุ์ดี ไหมก็ดีอยู่มั้งนะครับ หญ้าดีนะครับ เราก็มีหญ้าที่เพียงพอต่อวัวนะครับ จนล้นจนเหลือนะครับ ดูแลบำรุงรักษาดีในขณะที่ถ่ายทำคลิปวิดีโอ มันก็เป็นอีกหนึ่งที่เรามาดูแลบำรุงรักษาวัวนะครับ ตอนณขณะที่นั่งถ่ายวิดีโออยู่นี้นะครับ แม้ว่าลมจะแรง สืบเนื่องมาจากว่าพายุวิภาจะมานะครับ ลมมันนำมาก่อนนะครับ แต่ยุงก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดการให้วัวในข้อสุดท้ายด้วยนะครับ เพื่อให้วัวได้นอนหลับพักผ่อนดีนะครับ เราก็จะ ใช้ เดลท็อก 250 พัดนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ วิทใส่ตัววัว วิทใส่บริเวณคอกวัวนะครับ ในขณะที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวก็หลังจากล่าพีล่าน้องไปแล้วจังคอยสิไปเห็ดแล้วจะแนบวิดีโอไว้ในขณะที่พูดนี้ให้ดูด้วยนะครับ ครับพี่น้องครับมันก็ จำเป็นนะครับ เราเลี้ยงวัวนะครับ เราก็เลี้ยงด้วยความรักนะครับ ก็ดูแลเอาใจใส่แก่วัวนั่นแหละครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการเลี้ยงวัวให้อ้วนด้วยหญ้านะครับ มันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้อง ทำเป็นประจำแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอในทุกๆวันนั่นแหละครับ หา หญ้า ที่ดีหญ้าที่เพียงพอแก่วัว แก่ความต้องการของวัวให้ พอเพียงแก่วัวกินให้อิ่มในทุกๆวันนะครับ ดูแลบำรุงรักษาใส่ใจเขาในทุกๆวันนะครับ รวมถึงดูแลการหลับการนอนของวัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนอนทั้งในห้วงกลางวันและกลางคืนนะครับ เราก็ต้องดูแลใส่ใจนะครับ ช่วงนี้ก็คือฝนตกชุกนะครับ ยุงมันก็ไข่ตามน้ำขังไข่ตามใบหญ้านะครับ ไข่ตามตรงที่มีความ ชุ่มน้ำนะครับ ยุงมันก็จะมารบกวนวัวในช่วงกลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จัดการให้วัวได้นอนหลับพักผ่อนดีนะครับ ในส่วนของกลางวันนะครับแมลงวันมันก็จะมารบกวนวัวในช่วงกลางวันนะครับ การที่เราใช้ สารเคมี นะครับ ที่เป็นอันตรายต่อยุงต่อเหลือบต่อไรนะครับ มันก็จะช่วยลดแมลงรบกวนของวัว ซึ่งมันเป็นแมลง พาหะนำโรคนะครับ พอเราลดแมลงพาหะได้ มากนะครับ การที่วัวของเราจะไม่เจ็บป่วยเป็นโรคที่เกิดจากแมลงพาหะเหล่านี้มันก็จะ มีโอกาสน้อยที่วัวจะเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lumpy skin นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรค พยาธิเม็ดเลือดนะครับ รวมถึงโรคต่างๆ ที่มีแมลงเป็นพาหะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ปลอดจากแมลงก็ห่างไกลจากโรคของวัวด้วยเช่นกันนะครับ ครับพี่น้องครับก็ การเลี้ยงวัวก็ขอให้เลี้ยงวัวแบบมีความสุขนะครับ ชาปัญญาฟาร์มเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า ตอนนี้วัวก็ยังไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์เท่าใดนักนะครับ แต่ก็เพราะว่า มันเป็นวัว สาวน้อยนะครับ มันยังไม่ได้เป็นวัวสาวใหญ่นะครับ กว่าที่มันจะกินหญ้าแล้วไปเก็บสะสมเป็นพลังงาน เปลี่ยน หญ้า ไปเป็นเนื้อนะครับ พลังงานส่วนเกินกลายเป็นไขมันกว่าที่มันจะอ้วนฉุเป็น เบอร์ใหญ่ได้ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหลายปีพอสมควรเช่นกันนะครับ ครับพี่น้องครับก็ขอเป็นกำลังใจขอให้พี่น้องทุกคนเลี้ยงวัวแบบมีความสุขนะครับ ขอให้มีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะครับ ในวิถีการเลี้ยงวัวนะครับ เพื่อเป็นความสุขความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนในอนาคตนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ อาจจะไม่คุ้นหูไม่ลื่นหูสำหรับ FC ที่ติดตามกันมานานนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับมี FC ของชาปัญญาฟาร์มนะครับ หลายๆท่านนะครับ ขอเข้ามาว่า ไหนๆก็ทำคลิปในลักษณะที่เป็นความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาปัญญาฟาร์มถ่ายทอดเป็นภาษากลางนะครับ ซึ่งชาปัญญาฟาร์มก็ ปกติก็ถ่ายทอดโดยใช้ภาษาถิ่นอีสานเป็นหลักนะครับ ก็จะพยายามใช้ภาษากลางให้มากขึ้นแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับยังไงสำหรับ EP นี้ต้องขอลาพี่ลาน้องไปสาก่อนเสียแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใน EP ต่อๆไปนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับเลี้ยงวัวให้อ้วนด้วยหญ้าด้วยหลักง่ายๆ 4D ครับพี่น้องครับ 1,000 ดี 2หญ้าดี 3 ดูแลบำรุงรักษาดี 4 นอนหลับพักผ่อนดีนะครับ สุดท้ายนี้ชาปัญญาฟาร์ม ขอกล่าวคำว่าฝันดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม